ประเด็นคือเนื่องจากเขาคุมทุกอย่าง
ครับ
ข้อมูลที่คนส่วนใหญ่รับรู้ก็เป็นข้อมูลด้านเดียว นะครับ แย่ไปกว่านั้นมีกระบวนการที่จะปิดบังข้อมูลเซ็นเซอร์ข้อมูลไม่ต้องอะไรมากนะครับผมถามท่านผู้ฟังขณะนี้นะครับ ผมอยากให้ท่านผู้ฟังทำทดลองง่ายๆไปถามคนที่รู้จักคนใกล้เคียงญาติมิตรสหาย ว่าใครที่ไปฉีดวัคซีนมาแล้วเกิดปัญหาฉีดวัคซีนที่มีที่เรียกวัคซีน injury เจ็บปวดรุนแรงหรือเสียชีวิตจากวัคซีนมีไหมท่านจะตกใจ ว่าในกลุ่มคนที่ใกล้ตัวของท่านเองเนี่ยก็จะมีคนที่บอกว่าฉันรู้จัก คนนั้นเป็นคนนี้เป็น คำถามที่ท่านต้องถามต่อ ในวงของท่านเอง ถ้ายังมีคนเหล่านี้อยู่ ทำไมไม่เป็นข่าว ทำไมไม่เป็นข่าวนี่ประเด็นที่น่าสนใจมากคือในเรื่องเหล่านี้เนี่ยนะครับ ผมกล้าอะไรก็ได้สำหรับอันนี้ไปถึงผู้ที่มีญาติ ที่ป่วยรุนแรง ผู้ที่มีญาติที่เสียชีวิตจากวัคซีน นะครับ ท่านลองเอาเรื่องเหล่านี้ ไปเล่าในสื่อโซเชียล ที่ไหนก็ได้ แล้วพูดชัดๆว่าวัคซีนทำให้คนรักของเราญาติของเราเสียชีวิตในอะไรก็ได้ นะจะเป็นเฟซจะเป็นทวิตจะอะไรก็แล้วแต่ YouTube ลองดู ไม่นาน จะมีคนมาปิดข้อมูลเหล่านั้นของท่าน
ครับ
คำถามคือทำไมเขาต้องมาปิดด้วย ทำไมเขาถึงมาบอกว่าสิ่งที่ท่านพูดไม่จริงเพราะว่าผมรู้ว่าถ้าท่านเจออย่างนั้นจริงๆท่านต้องการเล่าเรื่องจริงท่านไม่ต้องการแต่งเรื่อง นะฮะ แปลว่าจริงๆมีมือที่มองไม่เห็น ปิดข้อมูลเหล่านี้ นั้นการที่เขาทำอย่างนั้นแปลว่าเขาก็ต้องมีวัตถุประสงค์ ทำไมเขาถึงทำอย่างนั้นเขาไม่ได้ทำอย่างนั้นเพราะความสนุก เขาไม่ทำอย่างนั้นเพราะต้องการปกป้องใคร นะเพราะว่าจริงๆแล้วในทางกลับกันผมเชื่อว่าผู้ที่มีญาติมิตรสหายที่ บาดเจ็บล้มตายจากการฉีดวัคซีนจริงๆต้องบอกว่าจากการฉีด gene therapy เนาะ
ใช่ มันไม่ใช่วัคซีนครับอาจารย์ <chuckles>
<laughs> experimental injection เราทำเพราะเราอยากจะเตือนสังคม ไม่ได้เราทำเพราะเราอยากจะได้อะไรเพราะผู้ที่พูดตรงนั้นไม่ได้มีส่วนได้เสียอะไร แต่กลุ่มชนที่คุมสื่อ เขาคุมบริษัทยาด้วยเขามีส่วนได้เสีย เขาอยากขายสิ่งที่เขาอยากขายเขาได้ผลประโยชน์จากมัน แต่มากเหนือจากผลประโยชน์เขาบรรลุเป้าหมายที่เขาต้องการที่กลับไปตอนต้นมันเป็นกระบวนการหนึ่งที่เขาต้องการ คุมโลก
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขามี ผลประโยชน์เยอะแยะเลยที่เขาได้รับจากการทำอย่างนั้นนั้นก็ไม่แปลกที่เขาทำอย่างนั้น ที่แปลกคือพวกเราไม่เห็น
ครับ
สิ่งที่เขาทำ พวกเรามองไม่เห็นมือที่มองไม่เห็นนี้ แล้วปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปอย่างที่เขาต้องการ นั้นสิ่งที่อยาก บอกต่อคือว่าจริงๆ ขณะนี้มันมีช่องทางการสื่อสารเยอะแยะมากมาย ที่เราจะ มารวมตัวกัน มาส่งข้อมูลอย่างที่บอกนะครับมันเป็นสงครามข้อมูลข่าวสาร
ครับ
ถ้าเราจะรบกับเขาเราก็ต้องมีวิธีในการส่งข้อมูลข่าวสาร ซึ่งนี้เป็นเรื่องที่ต้องบอกว่าก็ยังถือว่าดีกว่าข้อสงครามเอาปืนมายิง
ครับ
แปลว่าทุกท่านช่วยได้ รบกับสงครามนี้ได้เพราะว่าอะไรทำไมเราต้องรบเพราะว่าหลายท่านเนี่ย บอกว่าตัวเองได้รับผลกระทบ จากคนรักคนใกล้ตัวเสียชีวิต แต่ถ้าพูดลงไปอีกบางประเด็นหลายท่านได้รับผลกระทบเพราะเศรษฐกิจที่พังยับเยิน เพราะเรื่องที่เขากุขึ้น เพราะวิธีการที่เขาบอกที่เขาต้องให้ต้องปิดธุรกิจผมเชื่อว่ามีคนหลายคนเลยที่ ธุรกิจขาดทุนมากมาย ร้านรวงต้องปิดกิจการต้องปิดลงและตัวเองต้องเดือดร้อนนะครับ จริงๆท่านสู้เขาได้ ท่านสามารถที่กลับมาเปิดธุรกิจตัวเองได้แต่ตรงไปตรงมาถ้าเราไม่จับมือกันเราไม่ช่วยกันเราไม่ช่วยกระจายข้อมูล เราก็ย่อมแพ้ครับอันนี้เป็นเรื่องปกติ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่ที่ต้องเรียนฝากไว้เลยว่า ว่าเราต้องการคนที่มาช่วยกัน ส่งข้อมูลเหล่านี้ออกไปนะสื่อสารข้อนี้ออกไปเพื่อให้สังคมส่วนใหญ่ได้รับรู้รับทราบว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับแล้วเรายังหวังว่ามีคนเยอะแยะเลยที่ พอที่จะ มีสติ ผมไม่ใช่คำว่าสติปัญญานะทุกคนมีปัญญาแต่มีสติ
ครับ
ที่จะ คล้ายๆ หยุดคิด และไตร่ตรองทบทวนสิ่งที่เกิดขึ้นนะเราไม่ต้องการให้เราเชื่อทุกอย่างนะเราไม่ได้อยากให้ทุกคนเชื่อสิ่งที่พูดแต่อยากให้ทุกคนรับฟังข้อมูล แล้วเอาข้อมูลทั้งหมด มาประมวลแล้วคิดเพื่อให้ได้คำตอบเองประเทศที่ดูเหมือนว่าระบบสาธารณสุขแย่ อัตราตายกลับดีนะ อัตราตายในแอฟริกาต่ำเตี้ยติดดินอัตราตายใน อินเดียต่ำเตี้ยติดดินอัตราตายในหลายประเทศต่ำเตี้ยติดดินเช่นในเขมรในลาว นะแต่ในหลายประเทศที่เป็นประเทศที่แบบดูว่าโอ้โห ระบบสาธารณสุขดีมากในยุโรปในอเมริกาอัตราตายสูงลิบลิ่วเลยต่างกันเป็นหลายสิบเท่าเป็นสิบเท่าเลย ต้องตั้งคำถามว่าเพราะอะไรเพราะดูแลไม่ดีหรือเปล่า ซึ่งอันนี้เป็นอันที่สำคัญมากเพราะว่าข้อมูลอันนี้ที่คนไม่เข้าใจซึ่งซึ่งมีคนมาบอกเหมือนกันใน ซี ดี ซี ซี ดี ซี เนี่ยมีคนไปดูว่าที่เขาเขียนว่าตายจากโควิดตายจากโควิดนะครับ มันไม่ใช่ตายจากโควิดมันตายกับโควิดสองอันนี้มันใกล้กันแต่ไม่เหมือนกัน ตายจากโควิดที่เราเข้าใจคือป่วยเป็นโควิดแล้วก็โควิดนั้นทำให้อาการรุนแรงจนกระทั่งตาย แต่ตายกับโควิดเนี่ยก็คือว่าเอ่อ เป็นโรคอะไรก็ไม่รู้แม้กระทั่งถูกรถชนแต่ตอนรถชนเนี่ยติดเชื้อหรือเจอเชื้อก็เลยบอกว่าตายกับโควิดเป็นโควิด related death แต่ความจริงไม่ได้เกี่ยวกับโควิดเลยที่ทำให้ตาย แต่ด้วยเหตุนี้ทำให้ตัวเลขมันเฟ้อขึ้นมาอย่างน้อยสิบเท่า ก็ทำให้ตัวเลขของไอ้ตาตายดูน่ากลัวที่แย่ไปนั้นอีกนะในอังกฤษอันนี้ในอังกฤษมีหลักฐานชัดเจนนะครับ
อืม
ว่ามีกระบวนการ เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับระบบการบันทึก สาเหตุการตาย นะฮะในอังกฤษเนี่ยก่อนหน้านี้ก็มีกฎเกณฑ์ชัดถ้าตายโดยไม่รู้เหตุผลต้องมีการชันสูตรศพ
ครับ
เพื่อหาเหตุผลการตาย และกระบวนการชันสูตรศพจะต้องมีกระบวนการเยอะแยะเลยเพื่อจะบอกได้ว่ามันเป็นอะไรตายไม่ใช่ถูกวางยาพิษอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ พอโควิดมาเนี่ยบอกว่าถ้าสงสัยว่าอาจจะใช่โควิดให้ลงไปโควิดเลย ไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้น นะแม้กระทั่งคนที่เป็น คนที่ดูแลเรื่องของอะไรเขาเรียกว่า coroner เนอะคือใช้คำอะไรคือคือ
ครับ
สัปเหร่อ
<chuckles> ครับ
สามารถลงเหตุการณ์ตายได้ถ้าสงสัยสัปเหร่อไม่ได้เรียนหมอ <laughs> นั่นตัวเลขมันก็เรียกว่าพุ่งกระฉูดให้ดูน่ากลัว นะนั้นอันนี้เป็นกระบวนการหลอกลวงอันหนึ่งนะ ที่แยกมาได้อีก ก็มีกระบวนการปิดบัง ปิดบังอะไรครับปิดบังวิธีการรักษา
อืม
สองอันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะโยงมาที่ให้การอนุมัติฉุกเฉิน
ครับ
นะเพราะว่าไอ้สิ่งที่เราเรียกว่าวัคซีนเนี่ยเขาไม่ได้รับผ่าน เอฟ ดี เอ อย่างที่ เอฟ ดี เอ ปกติ นะเขาผ่านสิ่งที่เราเรียกกันว่า Emergency Use Authorization นะคืออนุญาตให้ใช้ในกรณีฉุกเฉิน นะ โดยที่จะเป็น Emergency Use เอ่อ Authorization ที่ได้เนี่ยต้องมีเงื่อนไขหลักๆสองข้อหลักมากเลย ข้อที่หนึ่งโรคมันต้องน่ากลัวพูดง่ายๆตายเยอะ
ครับ
ข้อที่สองต้องไม่มีวิธีรักษา
ครับ
ปรากฏว่าทั้งสองข้อผิดทั้งคู่เลยเป็นหลอกลวงทั้งคู่เพราะว่าโรคไม่ได้ตายเยอะจริงอย่างที่บอกไปอัตราการตายมันถูกทำให้ดูเยอะอย่างน่ากลัว นะครับกับข้อที่สองมันมีวิธีการรักษาแต่วิธีการรักษาถูกปิดบัง ถูกบิดเบือนนะหลายคนพยายามจะบอกหลายๆอย่างนะที่ไม่เป็นความจริงเพื่อจะทำให้ดูเหมือนว่าไม่มีทางรักษาคนจะได้กลัวเยอะๆนะสิ่งหนึ่งที่เป็นคำโกหกคำโตเลย ถ้าจำได้ตอนแรกเขาบอกทุกอย่างจะจบลงเมื่อทุกคนมี herd immunity
ครับ
นะหลายท่านคงเคยได้ยินว่าภูมิคุ้มกันหมู่
ครับ
นะครับ ซึ่งจริงๆ ถูก นะแล้วในอดีตในประวัติศาสตร์นะครับ ไข้หวัดสเปนที่ถูกนำมาเทียบกับเรื่องของโควิด ไข้หวัดสเปนเนี่ย ระบาดอยู่ประมาณสองปี และก็จบลงจริงเพราะภูมิคุ้มกันหมู่ เพราะว่าสองปีที่มันใช้เวลาเนี่ยเพราะว่าตอนขณะนั้นการเดินทางระหว่างข้ามโลกยังไม่แบบนี้ยังไม่มีเครื่องบินอะไรต่างๆแต่ว่าก็มีการพูดง่ายๆกระจายเชื้อไปทั่วโลก มันใช้เวลานานกว่าคือสองปีกว่ามันจะกระจายไปทั่วโลกแต่สิ่งที่คนไม่ได้ aware คือว่า พอกระจายหมดทุกคนผู้คนติดเชื้อมีภูมิคุ้มกันตามธรรมชาติเกิดภูมิคุ้มกันหมู่การระบาดยุติโดยที่ยุคนั้นยังไม่มีวัคซีน ไม่ต้องใช้วัคซีนใช้ natural immunity หลายคนบอกโอ้โห ตายไปได้เยอะนะ สิบเปอร์เซ็นต์ แปลว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ตาย
ครับ
โดยไม่มีวัคซีน และก็ไม่ได้มียาและรักษาเป็นเรื่องเป็นราวยาไวรัสทุกอย่างยาทุกอย่างก็ยังไม่มี ยาปฏิชีวนะยังไม่มีเลย นั่นเป็นเรื่องของภูมิคุ้มกันของมนุษย์ปกติท่านเองที่เอาชนะมันได้แต่ตรงไปตรงมาก็มีผู้โชคร้ายอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ตาย
ครับ
ประเด็นคือง่ายจริงๆแล้วเนี่ย ตอนนี้เนี่ย สิ่งที่ เป็นตัวอย่างยกตัวอย่างเช่นประเทศที่เราพูดกันเยอะมาก นะครับคืออินเดีย
ครับ
ตัวเลขของอินเดียเนี่ยทุกคนน่ากลัวมากเห็นการตายเยอะแยะหมดเลยนะครับ แต่ถ้าเราเอาตัวเลขนั้นไปเทียบเคียงกับประชากร อัตราตายต่อพลเมืองหนึ่งล้านคน อินเดียอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบสี่ หนึ่งร้อยสิบห้าของโลก ในขณะที่อัตราตายต่อประชากรล้านคนของอเมริกาอยู่ระดับที่ยี่สิบของโลก มันเป็นไปได้ไง และอินเดียฉีดวัคซีนไปประมาณไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ขณะนี้กราฟของอินเดีย หัวปักดิ่งลง เพราะว่าอินเดียติดเชื้อกันเยอะแยะหมดเลยแล้วก็เกิดภูมิคุ้มกันหมู่เพราะการติดเชื้อและการแพร่ระบาดก็จบลง นะ ซึ่งอันเนี้ยเป็นข้อมูลที่ไม่มีใครพูดถึงเป็นข้อมูลที่คนจะอยากหลอกลวงและแม้กระทั่งตอนที่อินเดียระบาด เราจะเห็นข่าวเมื่อกี้ที่คุณซันนี่ถามว่าอะไรที่หลอกลวงบ้าง
ครับ
คนที่เคยไปอินเดียและเคยไปที่แม่น้ำคงคาจะรู้ว่าไอ้การเผาศพริมแม่น้ำการเอาศพลอยตรงนั้นเนี่ยมีมาตั้งนานแล้ว
ผมเคยเห็นครับผม <laughs> ผมเคยไปมาหลายรอบ
เป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นมาตั้งนานแล้วไม่ใช่เกิดแบบ เร็วๆนี้มีมาเป็นเวลาไม่รู้นานเท่าไหร่แล้ว แต่พอตอนข่าวก็ไปทำข่าวให้ใหญ่โตทำเสมือนว่าแต่ก่อนไม่เคยมีแล้วตอนนี้เผากันไม่ทันซึ่งเป็นความเท็จ จริงๆอัตราการตายก็ไม่ได้ต่างจากเดิมเท่าไหร่ทุกอย่างก็ทำเหมือนเดิม นะฮะ ถ้าเราเคยคุ้นเคยกับในมุมไบที่เป็นสลัมอยู่คนในสลัมเขาก็ไม่ได้ใส่มาสนอนกันเป็นกลุ่มแล้วทุกคนก็ติดแล้วทุกคนก็หายเพราะอินเดียมีของดีเหมือนประเทศไทยอันหนึ่งเลยคืออินเดียทานสมุนไพรเยอะมาก
ครับ
และสมุนไพรเหล่านั้นหลายอันช่วยรักษาโรคได้นอกจากนี้อินเดียยังใช้ยาหลายตัวซึ่งเป็นยาที่รักษาโควิดได้ผลดี ที่เรารู้จักกันคือไอเวอร์เมกติน
ครับ
นะแต่ว่ามีคนพยายามบอกว่านั่นเป็นยาสัตว์ นะครับต้องเรียนว่าอย่างนี้ฮะผมอยู่ที่โรงพยาบาลจุฬา ผมสามารถสั่งยาไอเวอร์เมกตินได้และผมรู้ว่าที่โรงพยาบาลจุฬาไม่ได้รักษาสัตว์ <laughs> ไม่เคยมีหมามาเป็นขึ้นทะเบียนเป็นคนไข้เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ยาสัตว์แน่นอนเป็นยามนุษย์นะและหลายคนไม่เข้าใจว่าจริงๆอะวงการยาของมนุษย์เนี่ย
ครับ
มันใหญ่กว่าเยอะ ยาของมนุษย์หลายตัวเอาไปใช้ในสัตว์ไม่ใช่ยาของสัตว์เอามาใช้ในมนุษย์ตัวอย่างเช่นด็อกซี่ไซคลินเป็นยาปฏิชีวนะที่เราใช้รู้จักกันดีแต่ว่าพอสัตว์ป่วยเราก็ยานี้ไปให้สัตว์กินเหมือนกันทำนองเดียวกันไอเวอร์เมกตินเป็นยารักษาพยาธิพอพอเราใช้ในคนแล้วก็เอาไปให้สัตว์ใช้ ไม่ใช่กลับกัน แต่เห็นไหมว่าเขามีความพยายามจะเรียกว่าด้อยค่า
ครับ
เพื่อปิดบังความจริงเพื่อทำให้คนกลัวคิดโอ้ยฉันไม่อยากกินยาสัตว์
อืม
นั้นกระบวนการนี้มีเกิดขึ้นที่ปิดบังความจริงที่ทำให้จะเห็นว่าที่มันน่าสนใจถ้าดู กระบวนการปิดบังความจริงเหล่านี้ ทุกอัน มีเป้าอันเดียวกันหมดเลย คือให้คิดว่าคำตอบมีอย่างเดียว
วัคซีน
วัคซีน ผมถามคุณซันนี่ว่าสมมติวันนี้คุณซันนี่ไปซื้อรถใหม่ป้ายแดงเลย
ครับ
นะ ขับถอยมาไม่นานเลย สตาร์ทไม่ติด
ครับ
คุณซันนี่ทำไง
ต้องกลับไปที่ที่โชว์รูมครับต้องไปเคลม
เออที่บริษัทวอยใช่ไหมบอกเฮ้ยซื้อป้ายแดงคุณผลิตของมาได้ไงเสื่อมคุณภาพ
ครับ ครับ
แล้วบริษัทผู้ผลิตจะทำไง
ต้องรับผิดชอบครับ
เออรับผิดชอบเลยรีบเลยเนาะไม่อยากให้เป็นข่าวนะกลัวว่าเฮ้ยเดี๋ยว ขายของไม่ได้เพราะว่าขายของไม่ดี
ครับ
ตลกไหมครับวัคซีนเนี่ยบังคับว่าใครจะเอาวัคซีนเนี่ยรับความเสี่ยงกันเอาเอง ตายจากการฉีดพิการจากการฉีด เขาสร้างเงื่อนไขให้รัฐบาลต้องบอกว่าเขาไม่ผิด จะฟ้องร้องเอาผิดจากเขาไม่ได้จะเรียกร้องค่าเสียหายอะไรจากบริษัทผู้ผลิตไม่ได้ ของคุณภาพดีประเภทไหน ที่ไม่กล้ารับประกันที่ไม่ บอกต้องบังคับให้คนอื่นห้ามฟ้องตัวเองจะฉันทำให้เกิดผลเสียเกิดขึ้น มันเป็นของดีได้ยังไง
ใช่ครับ
ซึ่งอันนี้มีหลักฐานชัดเจน ไม่ใช่เรื่องกุขึ้นไม่ใช่เรื่องแต่งไม่ใช่ fake news นะ รัฐบาลมาพูดเองที่เอกชนไปซื้อไม่ได้เพราะเงื่อนไขนี้ หลายคนก็พูดอยู่นะเช็คที่ไหนก็ได้นะ แม้กระทั่ง เอฟ ดี เอ ก็บอก อี ยู เอ เนี่ย ไอการขอฉุกเฉินเนี่ย มีเงื่อนไขอันหนึ่งก็คือปกป้องผู้ผลิต นั้นเขาก็พูดชัดเจนมี document ชัดเจน คำถามคือทำไมต้องปกป้อง เพราะว่าคนอนุมัติเองรู้ว่า กระบวนการทำแบบเร่งด่วนนี้ข้ามขั้นตอนสำคัญ คือขั้นตอนที่ดูว่าผลเสีย ระยะสั้นระยะยาวเป็นยังไง เพราะขั้นตอนนี้ปกติต้องใช้เวลาเป็นปี นะ สองถึงห้าปีสองปีถือว่าเร็วมากแต่อย่างน้อยต้องห้าปี และจริงๆแล้วหลายคนไม่รู้ ว่าการศึกษาผลเสียเนี่ยขณะนี้ยัง ดำเนินอยู่
ครับ
เพราะว่า เอฟ ดี เอ บังคับให้ต้องทำการศึกษาติดตามผลเสียไปสองปียังไม่จบเลย ยังไม่ได้คำตอบเลยว่าสองปีเกิดอะไรขึ้น เพราะฉะนั้นจริงๆขณะนี้ทุกคนที่ฉีด ถือว่าเขาทดลองเพื่อดูผลเสียเป็นยังไง
ซึ่งผลเสียก็ออกมาเห็นแล้วก็ถูกปิดบังเข้าไปอีก
ถูกต้องตลกมากประเทศไทยนะครับถ้าดูข่าวเร็วนี้นะครับ ประเทศไทยมีการมาบอกว่าโอ้ยรับประกัน ใครฉีดมีผลเสียเนี่ยสปสช.จ่ายให้เคยทราบไหมครับในเรื่องร้องเรียนที่เข้าไปซึ่งเป็นเรื่องร้องเรียนที่จำกัดไม่ได้ทุกคนจะร้องเรียนเนาะแต่ส่วนใหญ่ที่เป็นเยอะก็จะร้องเรียนเข้าไปได้รับคำตอบว่าใช่จากวัคซีนแค่รายเดียว
รายเดียวที่ได้รับ
ตลกไหม ที่เป็นข่าวที่บอกเกี่ยวข้อง
<laughs> ขำไม่ออกครับ <laughs> ครับ
ทีนี้ถ้ามีคนเรียกร้องเป็นร้อยๆเป็นเกือบจะเป็นพันรายละ แล้วจริงๆแล้วมีหลายมีมีอีกอันที่เยอะแยะที่ไม่เป็นข่าวประเด็นคือ ถ้ามันเป็นการเปิดเผยอย่างโปร่งใส คือผมขอเรียกร้องให้สาธารณสุขออกมาเปิดเผยตัวเลข ว่ามีผู้เข้าไปร้องเรียนกี่ราย และตัดสินว่าเกี่ยวกับวัคซีนกี่ราย และข้อมูลที่ใช้ในการตัดสินคืออะไร นะ สำหรับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่มีญาติใกล้ชิด จะเป็นลูกจะเป็นคนรักจะเป็นสามีหัวหน้าครอบครัวใครก็แล้วแต่ ที่ไปฉีดวัคซีนและเกิดผลเสียป่วยเจ็บหรือตาย นะ ต้องเรียนว่าในกรณีที่ตายเนี่ย ตามกฎหมายประเทศไทยถือว่าเป็นการตายผิดธรรมชาติ การตายผิดธรรมชาติต้องมีการชันสูตรศพเพื่อหาเหตุการตาย การชันสูตรศพต้องมีรายงานชันสูตรศพ รายงานเหล่านี้ถ้าท่านเป็นญาติท่านมีสิทธิ์อ่าน ท่านมีสิทธิ์ไปขอเพราะท่านเป็นญาติของผู้ตาย หลักฐานเหล่านั้นท่านเอามาใช้ในการดำเนินการคดีทางศาลได้ เพราะว่าถ้าสมมติในขณะที่ไปฉีดวัคซีน และผู้ที่ฉีดท่าน มิได้เตือนท่านมิได้บอกท่านว่าโอกาสที่จะเกิดเรื่องนี้เป็นไปได้ท่านไม่เคยรับรู้ แล้วเขาฉีดโดยที่ท่านไม่รับรู้แล้วหลอกให้ท่านเซ็นยอมรับโดยที่ท่านไม่เคยรับรู้เรื่องพวกนี้เลย ท่านเอาหลักฐานเหล่านี้ไปฟ้องร้องเรียกค่าเสียหาย จากผู้ที่ให้ท่านฉีดได้ อันนี้ฟังดีๆนะครับ
ครับ
ซึ่งอันนี้ต้องเรียนคุณหมอด้วยนะครับ ที่ท่านไปเชียร์ฉีดวัคซีนนะครับ ท่านเข้าใจผิดว่า ฟ้องเอาผิดกับผู้ผลิตไม่ได้ซึ่ง ผู้ผลิตเขาเอาตัวรอดไปแล้ว
<laughs> ครับ
แต่คนที่ออกนโยบาย คนที่ออกมาตรการคนที่ไปบอกคนไข้ให้ฉีดเถอะ ท่านไม่ได้พ้นผิดนะ ถ้าญาติเขาจะฟ้อง แล้วข้อมูลไปถูกในชั้นศาล ท่านอาจจะต้องรับ ผิดนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ยังมีเวลาที่ท่านจะพูดตามความจริง ผมไม่ต้องการให้ท่าน หลอกหรือบอกแค่ว่าวัคซีนไม่ดี ผมต้องการให้ท่านพูดให้หมด ข้อดีมีแค่ไหน ข้อเสียมีแค่ไหนหลายคนบอกว่าการที่เราออกมาต้านวัคซีน เป็นพวกต้านวัคซีนเพราะเราไม่ เชื่อวัคซีนซึ่งไม่ใช่ นะ ถ้าสมมติคุณซันนี่ ไม่ชอบรถยี่ห้อหนึ่งเพราะมันพังง่ายเหลือเกิน แล้วไม่ซื้อรถยี่ห้อนั้น แปลว่าคุณต่อต้านรถยนต์ไหมครับ
ไม่ครับ
เนอะ
ครับ
เราไปกินร้านอาหารร้านนี้แล้วเราไม่ชอบมันเลยบริการเฮงซวยอาหารไม่อร่อยเราไม่เข้าร้านมันอีก เพราะเราไม่เข้าร้านอาหารทุกร้านไหม ก็ไม่หรือให้ใกล้กว่านั้นอีกเรากินยา แล้วเราแพ้ยาหรือมีผลข้างเคียงยาที่เราไม่ชอบแล้วเราคิดว่าไอ้ยาที่เรากินไม่ได้ประโยชน์ หมอสั่งให้เราบอกไม่เอา แปลว่าเราต่อต้านการกินยาไหม ไม่เกี่ยวเลย
ครับ
เราต่อต้านเฉพาะ วัคซีนกลุ่มนี้ เพราะเราคิดว่าข้อที่หนึ่ง มันมีบางอันที่ไม่ควรเรียกว่าวัคซีน ข้อที่สอง มันไม่ได้ประโยชน์อย่างที่อ้าง ข้อที่สามนอกจากไม่มีประโยชน์แล้วมันมีโทษที่คนยังไม่รับรู้ เราไม่ได้รับรู้ว่ามันมีโทษนะเราถูกทำให้เชื่อว่ามันมีแต่ประโยชน์ นะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ต้องบอกว่าในทุกเรื่อง ผมชอบยกตัวอย่างมีด มีดมีประโยชน์ไหม
มีครับ
แน่นอนเนอะ
ครับ
นะเพราะมีดทำให้เราเปลี่ยนจากยุคหินเป็นยุคโลหะ
<laughs> ครับ
<laughs> มีดใช้ทำกับข้าวมีดใช้ทำสารพัดอย่างทุกบ้านมีมีดหมดเลย
ครับ
ถามว่า มีดบาดได้ไหม
ได้ครับ
มีดไปทำร้ายคนได้ไหม
ได้ครับ
มีดไปจี้คนได้ไหม
ครับ
เอองั้นการที่มีดมีโทษเราไม่ใช้มีดเลยไหม ก็ไม่ใช่แต่ที่เราใช้มีดอยู่เพราะเรารู้ทั้งข้อดี และข้อเสียของมัน งั้นอะไรก็ตาม ทุกอย่างเวลาที่เราจะเลือกใช้ไม่ใช้เราต้องรู้ข้อมูลจริงทั้งข้อดีและข้อเสีย และถ้าเรารู้ข้อดีข้อเสียเราเป็นคนตัดสินใจเพราะ ของบางอย่างยกตัวอย่างเช่นยา คนคนหนึ่งข้อดีอาจจะมีเยอะมากข้อเสียมีนิดหน่อยเขาอยากจะตัดสินใจเลือกก็เป็นเรื่องสิทธิ์ของเขา ในทางอีกคนหนึ่งข้อเสียเขาเยอะมากข้อดีเขาได้ประโยชน์นี่เขาไม่ใช่เลือกก็เป็นสิทธิ์ของเขาเพราะแต่ละคนชั่งน้ำหนักตัวเอง
ครับ
อยู่ที่ตัวเองเลือกเองว่าเฮ้ยฉันเลือกจะทำอย่างนี้เพราะมีข้อมูลที่ตัดสินได้ชั่งน้ำหนักกันได้ ผมอยากให้สิ่งที่เราเรียกวัคซีน ปฏิบัติแบบเดียวกัน ปฏิบัติโดยที่ให้คนรู้ข้อมูลทั้งข้อดี และข้อเสียและให้ข้อมูลเหล่านั้นช่วยให้เขาตัดสินใจเองไม่ใช่มีคนไปบอกว่าต้องทำอย่างไง หรือไปบังคับทางอ้อมเช่นไม่ให้เดินทางไม่ให้ไปกินข้าวไม่ให้ไปดูหนังไม่ให้ไปเที่ยวไม่ให้ไปโรงเรียนซึ่งอันนี้เป็นกระบวนการบังคับที่ไม่ควรเกิดขึ้น นั้นแต่ผมบอกว่าต่อไปนี้ นะทุกคนต้องใช้รถยี่ห้อนี้ เท่านั้น ถ้าคุณไม่ใช้รถยี่ห้อนี้คุณห้ามใช้ถนน
ครับ
ผมว่าคนคงโวยแหลกลาน แล้วทำไมเรื่องนี้ยอมให้เกิดขึ้นกับวัคซีน หลายคนอ้าง ว่าเพื่อช่วยประเทศเพื่อช่วยคนอื่น จริงๆแล้วผู้เชี่ยวชาญออกมาบอกแล้ว ว่า วัคซีนไม่สามารถทำให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่ได้ Herd Immunity ไม่สามารถเกิดขึ้นได้จากวัคซีนแม้กระทั่งฟาวชีเองตอนแรกๆถ้าไปดูคลิปของฟาวชีหลายคนคงรู้จักแอนโทนีฟาวชีนะครับ เป็นกูรูของทางนู้นหรือแม้กระทั่งอาจารย์หมอยงเองยอมรับเองว่าวัคซีนป้องกันการติดเชื้อไม่ได้ ทุกคนท่องคาถาว่าวัคซีนลดการป่วยแปลว่าจริงๆวัคซีนไม่ได้ช่วยทำให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่ ถ้าไม่ช่วยป้องกันการติดเชื้อแปลว่าการฉีดวัคซีนไม่ได้ช่วยคนอื่น นั้นจะอ้างว่าเพื่อช่วยคนอื่นเพื่อฉีดวัคซีนก็อ้างไม่ขึ้น นี่ถ้าท่านบอกว่าเพื่อป้องกันไม่ให้ป่วยหนัก ก็ไม่มีใครว่าอะไรถ้าท่านคิดว่าท่านได้ประโยชน์ท่านก็ฉีดตัวเอง
ครับ
เพราะถ้าคิดว่าประโยชน์ก็ฉีดคนเองหมายถึงว่าท่านกลัวจะป่วยหนัก ก็เชิญครับไม่มีใครว่าอะไรไม่มีใครบังคับให้ท่านไปฉีด คำถามอย่างเดียวคือท่านรู้ว่าข้อดีข้อเสียชั่งน้ำหนักหรือยัง